จากการเติบโตคนละแบบนี้ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานคือในแง่การใช้สมองโดยทั่วไปมันสมองของสัตว์โลกอยู่ที่กะโหลกศีรษะมันสมองจะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่ออยู่ระดับสูงกว่าอวัยวะอื่นๆทีนี้พวกเดรัจฉานศีรษะกับลำตัวของมันอยู่ในระดับเดียวกันมันสมองจึงให้ผลน้อย ต่อเลยนะครับนะคราวที่แล้วเราบอกไปแล้วนะว่าความทุกข์เนี่ยถ้าคุยกันจะต้องคุยกันเรื่องของโลกธรรมนะครับโลกธรรมก็คือธรรมดาปราศโลกนะครับต่อกันเลยนะหัวข้อต่อไปนะครับโลกนี้มีอะไร นะที่ว่าโลกธรรมครอบโลกนั้นว่าให้ละเอียดแล้วเป็นเรื่องของคนเสียมากเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นข้าพเจ้าขอแวะสักนิดคือโลกที่เราอยู่เดี๋ยวนี้มีส่วนประกอบอยู่2ส่วนใหญ่ๆคือ 1. ส่วนที่เป็นวัตถุ 2. ส่วนที่เป็นสัตว์เป็นยังไงเนาะเฉพาะส่วนที่2แยกออกเป็น2พวกคือพวกเดรัจฉานกับพวกมนุษย์เชิญดูภาพแสดงส่วนประกอบของโลกต่อไปนี้นะครับก็เป็นภาพแบบนี้นะเดี๋ยวผมตัดต่อให้ดูนะครับ นะ วัตถุหมายถึงวัตถุทั้งหมดบรรดาที่มีอยู่ในโลกเช่นดินน้ำอากาศลมไฟต้นไม้โต๊ะเก้าอี้และอื่นๆซึ่งเป็นของล้วนๆไม่มีความคิดอยู่ในตัวสัตว์ได้แก่สัตว์ทุกชนิดทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกอาทิม้างูหมูนกแมวปลารวมทั้งมนุษย์ด้วยพวกสัตว์นี้เรียกรวมกันว่าสัตว์โลกทำไมจึงเรียกว่าสัตว์โลกเอาไว้พูดตอนต่อไปว่าถึงเหตุผลที่ทำให้มีการแบ่งประเภทสัตว์เสียก่อน ความแตกต่างระหว่างสัตว์โลกอันนี้เป็นหัวข้อ สัตว์โลกจำนวนหนึ่งเวลาเติบโตร่างกายเติบโตทางขวางคือลำตัวยาวออกขวางพื้นโลกเรียกว่าเดรัจฉานภาษาบาลีว่าติรัจฉานะ แปลว่าเจริญเติบโตทางขวางเช่นงูม้าหมูหมาไก่ปลาลิงและอื่นๆสัตว์จำพวกนี้เติบโตทางขวางทั้งนั้นส่วนสัตว์โลกอีกพวกหนึ่งเวลาเติบโตร่างกายส่วนมากขยายตัวขึ้นทางสูงคือชะลูดขึ้นจากพื้นโลกเรียกว่ามนุษย์ภาษาบาลีว่ามนุษย์แปลว่าเจริญเติบโตทางสูงดูภาพเปรียบเทียบต่อไปนี้นะครับเป็นภาพเปรียบเทียบแบบนี้นะ นิดนึงตรงนี้นะครับผมเคยทำคลิปแล้วก็ คุยกับมีคนมาถามเนาะว่า มนุษย์กับเดรัจฉานแตกต่างกันยังไงแล้วผมบอกไปว่า เตแปลว่า3ใช่ไหมรัจฉานแปลว่าพึงพอใจนะเตรัจฉานก็คือสัตว์ที่พึงพอใจในกิจ3ประการนะครับก็คือมีกินนอนสืบพันธุ์นะมนุษย์มนะแปลว่าใจอุทยะแปลว่าสูงนะมนุษย์ก็คือผู้มีใจสูงนะครับ อันเนี้ยนะเป็นความหมายทางธรรมโอเคป่ะที่อาจารย์ปิ่นท่านเขียนมาติรัจฉานะเจริญเติบโตทางขวาเนี่ยเป็นความหมายทางภาษาเลย นึกภาพออกเนาะเป็นความหมายทางภาษาแต่แล้วก็มนุษย์นะเจริญเติบโตทางสูงก็เป็นความหมายทางภาษานะแต่ที่ผมแปลไปหรือว่าเคยพูดไปในคลิปเป็นความหมายทางธรรมนะครับไม่ได้คิดเองโอเคไหมนะครูบาอาจารย์สอนมานะครับเพื่อให้มันเห็นภาพชัดเจนนะว่าเดรัจฉานกับมนุษย์เนี่ยแตกต่างกันยังไงถ้าใจเรามันสูงนะเราคือมนุษย์แต่ถ้าเราใจเรามันคิดได้ไม่เกิน3อย่างกินนอนสืบพันธุ์เนี่ยนะเราก็ไม่ต่างจากเดรัจฉานซึ่งตรงนี้นะครับมีเขียนไว้ในหนังสือโลกะทีปนีนะชัดเจนมากเลยนะครับเตแปลว่า3รัจฉานแปลว่าพอใจนะมนุษย์มนะใจ อุสยะแปลว่าสูงเนี่ยนะก็ไปหาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับผมมีอยู่เล่มนึงนะครับแต่ว่ามันเป็น หนังสือที่ค่อนข้างจะวิชาการทางศาสนาเล็กน้อยนะครับก็ไม่เหมาะจะมาอ่านให้ฟังแบบตีแผ่แบบนี้นะครับก็อันนี้ให้เป็นข้อมูลแถมเนาะต่อนะต่อตรงที่ว่า ติรัจฉานะกับมนุษย์นะแตกต่างกันแบบนี้แตกต่างกันที่การเจริญเติบโตนะครับจากการเติบโตคนละแบบนี้ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานคือในแง่การใช้สมองโดยทั่วไปมันสมองของสัตว์โลกอยู่ที่กะโหลกศีรษะมันสมองจะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่ออยู่ระดับสูงกว่าอวัยวะอื่นๆทีนี้พวกเดรัจฉานศีรษะกับลำตัวของมันอยู่ในระดับเดียวกันมันสมองจึงให้ผลน้อยนี่เป็นสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งที่มีส่วนทำให้ใจของมันคิดอะไรไม่โปร่งสู้คนไม่ได้เพราะมันสมองของคนอยู่ในระดับสูงกว่าอวัยวะส่วนอื่นคนเราก็เถอะการใช้ความคิดได้ผลเต็มที่ก็เฉพาะตอนที่มันสมองอยู่สูงกว่าตัวเท่านั้นเช่นขณะนั่งหรือยืนหรือเดินถ้าทอดศีรษะลงอยู่ระดับเดียวกับร่างกายเสียแล้วสมองก็ใช้การได้น้อยอย่างเวลานอนที่จะคิดการอะไรสำคัญดูหายากประเดี๋ยวก็หลับคนที่ชอบพูดว่าเรื่องนี้ผมได้นั่งคิดนอนคิดแล้วที่จริงก็ได้เพียงแค่นั่งคิดเท่านั้นส่วนเวลานอนนอนหลับไม่ใช่นอนคิด แม้คนที่นอนไม่หลับจริงๆความคิดก็เป็นเรื่องฟุ้งซ่านเสียมากเพราะฉะนั้นในห้องเรียนและที่ทำงานต่างๆเขาจึงนั่งเรียนนั่งทำงานกันทั้งนั้นไม่มีกระทรวงไหนที่ข้าราชการนอนทำงานกัน การเติบโตของร่างกายระหว่างมนุษย์กับเดรัจฉานให้ผลต่างกันอย่างนี้แม้ในพวกเดรัจฉานด้วยกันพวกเดรัจฉานที่สามารถยกศีรษะให้สูงกว่าตัวได้มากเช่นลิงหมาม้าเป็นต้นก็มีเดียงสาเดียงสาแปลว่าแววฉลาดนะครับดีกว่าพวกศีรษะต่ำกว่าตัวคนเรานี้แม้ธรรมชาติช่วยมากแล้วแต่ถ้าใครติดขี้เกียจหลังยาวปล่อยให้สมองวางลงบนพื้นบ่อยเกินไปหัวคิดก็ทื่อลงเหมือนกันว้าว นะ ก็เป็นการ เตือนสติที่ใช้ภาษาน่ารักนะครับหัวคิดก็ทื่อลงเหมือนกันนะครับก็คือถ้ามึงไม่ค่อยคิดมึงก็จะโง่นั่นเอง <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเค EP นี้นะก็จบลงแค่นี้นะครับ EP ต่อไปก็จะขยายความต่อจาก EP นี้นะก็หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ